ปงประหวาย นะครับ เป็นประธานศูนย์สพกหลักของอำเภอเด่นชัย เป็นหนึ่งในแปดร้อยแปดสิบสองศูนย์ทั่วประเทศ แต่ตอนนี้ ทุก จังหวัด ขยายออกไปจังหวัดละ ไม่น้อยกว่าสิบศูนย์ เนี่ยที่ไปที่มาที่ได้มีอีพ่ออีแม่ได้เข้ามาร่วมกันนะครับตอนแรกๆเลยประยุทธ์จันทร์โอชาสั่งให้
ประยุทธ์พ่อยุทธ
มี ศูนย์เรียนรู้ที่ อำเภอละหนึ่งจุด ด้วยความที่เกษตรอำเภอ มันสั่งด่วนเนาะ เปิ้นก็เลยหันว่าผมนี่ บ้า ทางการเกษตรนะครับเปิ้นก็เลยมาดู มาอะไรเปิ้นก็เลยยื่นชื่อผมขึ้นไปก่อน นะครับยื่นชื่อขึ้นไป ผมก็เลยได้เป็นหนึ่งใน ในแปดร้อยแปดสิบสองศูนย์นั่นนะครับแล้วก็โดนส่งตัวไปอบรมที่มาบเอื้องที่ชลบุรีนะครับผม เป็นคนมาผม อยู่กับ สังคมมาอบรมที่ไหนก็ไม่เคยเหมือนที่นั่นเพราะอะไรครับ ไม่มีที่ไหนอบรมตั้งแต่ตีห้านะครับ ถึงสี่ทุ่มอ่ะมีไหม ไม่มีนะครับ ห้าวันสี่คืน ที่ผมอยู่ที่มาบเอื้องนะครับ ตอนแรกไปเห็นสถานที่แล้วผมอยากจะหนีกลับละ จะหนีกลับละพอดีช่วงนั้นผมเป็นที่ปรึกษานายกอยู่ ก็โทรหานายกนายกไปประชุมชลบุรีนายกบอกว่า ผมมาถึงพิจิตรแล้วอ้าวกูหมดสิทธิ์อีกแล้ว นะครับเดี๋ยวเล่าที่ไปที่มาก่อนนะ เพราะว่า บ่ได้ว่าบ่ได้เล่าเมินละใครฟังแล้วใกล้ก็อดเอาให้ผมเล่าก่อนเพราะผมไม่ได้พูดนานนะผมอยากพูด นะครับอ่าที่ไปที่มาก็คือนั่นแหละนะครับพอนายก
เออเนี่ยได้อะไรมั่งแล้ว
บอกว่าผมมาถึงพิจิตรหมดสิทธิ์อีกแล้ว อ้าวสักกำหนึ่ง
โอเคโอเค
อ่าลุงเนตรคนอำเภอล่องกวางเนี่ย
ครับ
ก็โดนคัดตัวไปเป็นตัวแทนของอำเภอล่องกวางวันไปเอาเมียมาไว้ที่โรงพยาบาล นะครับพอไปถึงโน่นปุ๊บ นะครับเขาโทรบอกป้าเข้าห้อง ไอ ซี ยู ว่า ต้องกลับด่วน อ้าวทีนี้เออกูได้กลับแล้วว่าเนาะทีนี้ก็รอรอพอลูกแกทำงานอยู่ชลบุรี พอตกเย็นมารถเก๋งเข้าไป ลูกลุงเนตรขับรถเก๋งเข้าไปแล้วก็คนนั่งรถเต็มเลยเหลืออยู่เบาะเดียวตายแล้วกูไม่ได้ไปไม่ได้กลับอีกเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้กลับ แต่ที่แท้พอมารู้ทีหลังว่าไอ้คนที่นั่งไปน่ะคือลูกเขาไม่รู้จักจุดที่จะเข้าไปเขาให้คนในชาวบ้านนั่น พาเข้าไป นี่คือบุญของผมที่ยังไง ยังไงผมเนี่ยจะต้องได้อยู่ได้รู้ได้เรียนได้อะไรนะครับได้มีประสบการณ์นะครับผมอยู่นั่นสี่วันห้าคืนโอ้โหคุณภาพการอบรมนักวิชาการที่ให้ความรู้นี่คุณภาพครับแก้วคุณภาพแบบระดับ มีแต่ระดับ เอฟ เอฟ ทั้งนั้นนะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศใน โอกาสต่อไปมันจะเป็นอะไรๆขึ้นเนี่ยนะครับมันบอกมาอย่างนั้นแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ นะครับผมอยู่เศร้าช่วงที่สงครามอับบาเซียน่ะผมมาไม่ได้อันนั้นก็นักวิทยาศาสตร์ของ
ยังรอดไหม
ของไอ้ลอนดอนน่ะที่ฟังวิทยุคลื่นสั้นบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ตัวนี้ผ่านพ้นไปฝนจะตกต้องไม่ตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารจะเก็บได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมก็สังเกตจากจุดนั้นแล้วผมมาอยู่บ้านแล้วผมมา อยู่ในวงการเกษตรผมสังเกตดูแล้วมันจริงๆด้วยและที่สำคัญที่สุดคือไฟภัยวิบัติที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนี้นะครับพวกเราอย่าอยู่ในความประมาทนะครับเตรียมพร้อมนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าท่านมีเงินท่านก็ไม่ไม่สามารถที่จะซื้อกินได้เพราะมันไม่มีขาย จำไว้นะครับเตรียมไว้นะครับอาหารอย่างน้อยเนี่ยให้มีอยู่ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยเราไม่ออกไปไหนเราก็ให้มันมีกินนะครับ ไม่รู้ละมันจะเกิดไม่เกิดเขาว่ามาอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะขยายความให้พี่ให้น้องเราในฐานะที่ว่าผมไป มีโอกาสได้เก็บความรู้มาแต่มันก็อยู่ในใจผมว่าผมก็เตรียมอยู่ตลอดเหมือนกันนะ ว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ในศูนย์ของผมณปัจจุบันนี้นะครับก็ ถามว่าได้ขับเคลื่อนอะไรก็ไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรนะครับมันก็มี อย่างที่ท่านได้ไปเห็นนะแต่แต่พ่อท่านได้ไปยัง แม่จั่วหมู่แปดเพราะฉะนั้นท่านจะต้องไปดูผมทำปุ๋ยหมักระบบไก่เขี่ยแต่นี่คดีนะนี่เลี้ยงไก่ไก่นี่ถ้าปล่อยออกมาพวกแมลงพวกแมงบ้งอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันเก็บกินหมดนะช่วยได้เยอะเลยเนี่ย ถ้า ถ้าเลี้ยงห่านอีกสัก ถ้าเลี้ยงห่านอีกสักสามสี่ตัวเนี่ยท่านไม่ต้องตัดหญ้าหรอกเดี๋ยวห่านมันจัดการน่ะอาแท้นะ เออไม่เชื่อลองเลี้ยงดูอะ
กลัวมากินทุเรียนเลย
มีแบ่งสักตัวไหมคะ
นะ ห่านนะ